สวัสดีค่ะ ดาวณัฐภัสสรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rama Variety เปิดมิติใหม่ รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพที่ใกล้ตัวคุณค่ะ แน่นอนนะคะ ยุคนี้การเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเหนื่อยขึ้นทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของเวลาที่น้อยลงมากๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กแรกเกิดในยุค ห้า จี กันนะคะ วันนี้เราจะได้พูดคุยกันกับอาจารย์สิริพรนิราพันธ์ค่ะ สาขาวิชาการพยาบาลเด็ก โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีกันนะคะ ส่วนในช่วงของน้องแอมนะคะ บอกเลยว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มมากๆเลย เพราะว่าน้องแอมจะพาเราไปเรียนรู้ขั้นตอนการนวดเด็กทารก นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของเราเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าการนวดเด็กทารกมีผลต่อพัฒนาการยังไง แล้วก็ดียังไง แล้วควรทำยังไงบ้าง เดี๋ยวติดตามกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์รอเราอยู่แล้วไปพูดคุยกับอาจารย์กันก่อนเลยค่ะ และตอนนี้นะคะดาวก็อยู่กับอาจารย์สิริพรนิราพันธ์ค่ะ สาขาวิชาการพยาบาลเด็ก โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ สวัสดีอาจารย์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องดาว
เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตมาพูดถึงพัฒนาการของเด็กทารก คืออย่างยุคนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ก็ต้องปวดหัวแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของสังคมที่มันค่อนข้างที่จะไปเร็วมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากทราบว่าอะไรพวกนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเด็กทารกด้วยบ้างไหมคะ
ก็ส่งผลนะคะด้วยยุคปัจจุบันนี้นะคะจะสังเกตว่าพ่อแม่เนี่ยก็มักจะอ่าอาจจะมีเวลาน้อยในการที่จะดูแลลูกหรือว่าส่วนหนึ่งเลยก็ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนาะเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นบางครั้งเนี่ยเอ่อเวลาที่น้อยและก็ด้วยคนเลี้ยงที่อาจจะหาได้ยากเขาก็อาจจะใช้มือถือเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลลูก
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ เหมือนแบบ จะเห็นว่าบางบางพ่อแม่บางคนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเปิดทีวีทิ้งไว้หรือว่าแบ่บเปิดแท็บเล็ตทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือส่งผลกระทบต่อพัฒนาการเลยไหมคะ
ค่ะ ใช ค่ะ ส่งผลค่ะ
อา
ซึ่งซึ่งวัยทารกเนี่ยจริงๆแล้ววัยเนี้ยเนี่ยเขาต้องการการพัฒนาในแง่ของประสาทสัมผัสทั้งห้าเนาะ
อืมค่ะ
ประสาทสัมผัสทั้งห้านี่มีอะไรบ้างก็คือในแง่ของตามองเห็นหูได้ยินลิ้นรับรสนะคะรวมไปถึงจมูกได้กลิ่นแล้วก็กายสัมผัสที่สำคัญเลย
อืม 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 อ๋อ
นะคะ ซึ่งการสัมผัสเนี่ยเราจะแบบสังเกตว่าเออแล้วพ่อแม่จะถ้าถ้าใช้มือถือการสัมผัสเราเนี่ยก็อาจจะน้อยลงก็อาจจะน้อยลง
ค่ะ หายไปเลยอืมอืมถ้าอย่างนั้นเรามีวิธีการกระตุ้นพัฒนาการของเด็กโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่แบบว่าเทคโนโลยีมันมีผลมากอย่างทุกวันนี้นะคะพอจะมีวิธีไหนแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้บ้างไหมคะ
ใช่ ค่ะ อ่าวิธีหนึ่งที่คุณคุณพ่อคุณแม่ทำได้เลยก็คือการสัมผัสการโอบอุ้มทารกนะคะแต่ว่าอ่าอีกหนึ่งกลยุทธ์ก็คือว่าถ้าเราอ่าจะโอบอุ้มอย่างเดียวนะคะเราก็อาจจะหากิจกรรมอย่างอื่นมาทำร่วมกับร่วมกันระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูกของเขานะคะก็อาจจะเป็นการนวดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อ่า
ซึ่งซึ่งการนวดทารกเนี่ยจริงๆมันมีมานานแล้วนะคะมีมาประมาณ
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ ปีมาละ
อยากถามนิดนึงค่ะว่าแล้วการนวดเนี่ยช่วยยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ การนวดเนี่ยก็จริงๆถ้าเราเราผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเคยถูกนวดเรา
ค่ะ อุ้ยหนูชอบมากเลยหนูติดนวดมาก
อ่าใช่ไหมคะผ่อน ผ่อนคลายถูกไหมคะ
แบบกรอบแกรบกรอบแกรบผ่อนคลาย
อ่าเราเราเมื่อยเราเรานวดเราก็จะรู้สึกรีแลกซ์รู้สึกผ่อนคลายไป
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นในทารกก็เหมือนกันค่ะเขาก็จะรู้สึกผ่อนืคลายแต่ว่าเนื่องจากท่านวดของทารกเนี่ยมันจะช่วยในแง่ของการไหลเวียนด้วย
อ ม อ๋อ
ฉะนั้นการไหลเวียนก็คือยังไงก็คือเลือดแดงเนี่ยออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็เลือดดำเนี่ยก็กลับเข้าสู่หัวใจได้ดีขึ้น
อื
ฉะนั้นพอเป็นในแง่ของการไหลเวียนเนี่ยมันก็จะช่วยในแง่ของการเจริญเติบโตช่วยในแง่ของการเคลื่อนไหวก็คือส่งผลต่อพัฒนาการ
ม โอ
และรวมไปถึง้ท่านวดเนี่ยมันก็จะมีท่านวดท้องฉะนั้นมันจะช่วยเรื่องการดูดซึมค่ะการย่อยการดูดซึมของทารกเนี่ยก็จะดีขึ้น
อืม เหมือนเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณท้องให้แบบว่าทำงานได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ อ่ารวมไปถึงเด็กที่มีปัญหาเรื่องของการร้องเยอะๆอ่าอย่าง
อ๋อ
เราถ้ามีลูกเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าร้องสามเดือนนะคะอะไรประมาณนี้แต่คุณดาวยังไม่
ยังยังยังค่ะ
ยังไม่มี
ยังมีหลานอยู่ค่ะยังโอเค
เอ่อยังมีหลานฉะนั้น ปัญหานี้การนวดเนี่ยช่วยได้ด้วย
<laughs> อืม
รวมไปถึง
อยากทราบเลยค่ะว่าการนวดช่วยให้เด็กไม่ร้องได้จริงๆเหรอคะ
ค่ะ อ่าจะเรียกว่าช่วยให้เด็กไม่ร้องไหมก็คือจริงๆแล้ว
อ่า
วิธีการนวดเนี่ยน้ำหนักมือก็มีส่วนนะคะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นนวดครั้งแรกเนี่ยเด็กก็อาจจะร้องได้เพราะว่ายังยังไม่คุ้นกับ
อืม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 ยังไม่ชิน
สัมผัสของแม่หรือสัมผัสของผู้นวด
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเรานวดกันสักพักหนึ่งเราอาจจะคุ้นชินกับน้ำหนักมือมากขึ้นมันช่วยทำให้ผ่อนคลายแล้วเด็กก็อาจจะหลับไปเลยในจังหวะที่นวดก็สงบลงได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม โหเป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะคะคุณพ่อคุณแม่
แต่จริงๆไม่ใช่แค่แม่ที่นวดนะคะพ่อก็นวดได้ฉะนั้นกิจกรรมนี้จริงๆมันเป็นกิจกรรมที่พ่อกับแม่สามารถมีส่วนร่วมไปด้วยกันได้เลยค่ะ
พอจะมีท่าที่แบบทำง่ายๆบ้างไหมคะที่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้อยากจะลองฝึกดูอาจจะเริ่มต้นจากท่าที่ไม่ได้ต้องใช้
อืม
skill เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ่าโอเคจริงๆถ้าง่ายๆเลยเนี่ยมันเหมือนแบบอ่าท่านวดท้องแล้วกันน่าจะง่ายสุดเพราะว่าเวลาที่เราเล่นกับลูกเนี่ยบางพ่อแม่บางคนอาจจะเหมือนเล่นจักจี้กันเงี้ยค่ะมันก็เรียกว่าท่าปูไต่
อืม ค่ะ อ่า
ถ้าปูไต่
ปูไต่ปูไต่
ใช่ปูไต่ก็พ่อแม่บางคนอาจจะเคยเล่นอย่างนี้กับลูกฉะนั้นแต่ว่าปูไต่ในที่นี้มันอาจจะเรียกว่าไต่อย่างมีหลักการฉะนั้นไต่ไต่
อ่า ค่ะ โอ้โห ต้องไต่อย่างมีหลักการโอเค
ยังมีหลักการแปลว่าอะไรฉะนั้นมันเป็นการไต่บริเวณหน้าท้องนะคะช่วยทำให้ขับลม
ค่ะ อ๋อ
นะคะเป็นการไต่ตามเข็มนาฬิกา รอบๆสะดือ
ไต่รอบๆสะดือไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วไต่อย่างมีน้ำหนักด้วย
ต้องลงน้ำหนักประมาณนึง
อ่าน้ำประมาณหนึ่งก็คือถ้านวดเบาๆมันก็อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าลงน้ำหนักพอประมาณนะคะแต่ไม่หนักจนเกินไป
อ๋อ อ่ะ โอ้โห
ก็จะทำให้เกิดนะคะการขับลมของลูกและมีการย่อยการดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นป
โหฟังแล้วแบบ
ระมาณนั้น อันอันนี้อันนี้อันนี้แค่สาธิตนะคะว่าเออมันมีท่าที่แบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะคือท้องเนี่ยดูน่าจะเป็นท่าที่ง่ายที่สุดแล้วก็น่าจะคุ้นชินกันมากที่สุดแต่จริงๆแล้วก็สามารถมีแบบอวัยวะส่วนอื่นได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะนวดได้ทั้งตัวเลยค่ะตั้งศีรษะจดปลายเท้าเลย
วันนี้ค่ะต้องขอบคุณน้องแอมด้วยเพราะว่าน้องแอมจะพาไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะไปดูกันว่าการนวดทารกเขาทำยังไงบ้างคุณพ่อคุณแม่ห้ามพลาดช่วงหน้าเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอย่างที่พี่ดาวนะคะ ได้บอกไปว่าวันนี้ค่ะ จะมอบหมายให้น้องแอมพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูวิธีการนวดทารก โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่อยากรู้วิธีในการนวดทารก เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะแอมอยู่กับอาจารย์สิริพรหรือว่าอาจารย์อ้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอม
อาจารย์วับมาจากสตูเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ภาคสนามว่าน้องแอมต่อเลย
ใช่ค่ะ
อาจารย์ค่ะวันนี้แอมอยากรู้เลยเพราะว่าพี่ดาวพี่สาวคนสวย
ค่ะ
บอกว่าน้องแอมอาสามาดูวิธีการนวดทารกให้เราดูหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาสาธิตให้น้องดูไปพร้อมๆ กับคุณผู้ชม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่มือใหม่แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ยังไงบ้างคะวิธีการนวดทารก
อันดับแรกก่อนเราก็อาจจะต้องเตรียมก่อนเนาะว่าเราจะนวดทารกในที่นี้ก็คืออาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์ในการนวด
ค่ะ อ่า
ซึ่งอุปกรณ์ในการนวดเนี่ยมันอาจจะต้องมีน้ำมันค่ะที่จะใช้ในการนวด
ค่ะ
ซึ่งน้ำมันที่ใช้ในการนวดเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะแนะนำว่าให้มันเป็นน้ำมันธรรมชาติ
อ่า
น้ำมันมะพร้าวก็ได้หรือน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ ซึ่งเวลาที่ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยอาจจะต้องมีการทดสอบกันก่อนนะคะว่า
อืม
เด็กเนี่ยแพ้ไหมนะคะ
ค่ะ
วิธีการทดสอบเนี่ยก็อาจจะน้ำมันเนี่ย สองถึงสามหยดเนี่ยที่ ท้องแขน
ท้องแขนนะ
ใช่ค่ะทิ้งไว้
อันนี้สำคัญมาก
ใช่ทิ้งไว้สักสามสิบนาทีก่อนนะคะถ้าไม่มีผื่นใดๆเนี่ยแปลว่าใช้ได้ค่ะ
อืม อาจารย์อันนี้เราเตรียมอุปกรณ์แล้ว
ค่ะ
ในการที่จะใช้
คราวนี้อุปกรณ์อันอื่นเนี่ยอาจจะมีแบบแพมเพิร์สเตรียมไว้เลยก็ได้เพราะว่าบางครั้งภายหลังจากที่เรานวดแล้วน้องก็อาจจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะก็อาจจะฉี่มาได้ฉะนั้นอาจจะมีผ้าอ้อมนะคะหรือจะเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะรวมไปถึงเสื้อตัวใหม่ที่พร้อมสำหรับใช้งาน
อ่าแพมเพิ ร์ส ค่ะ อืม ค่ะ อ่าเสื้อผ้าชุดใหม่เตรียมไว้
นะคะ รวมไปถึงผ้าที่ใช้ในการนวดในที่นี้อาจจะเป็นผ้าอ้อมหรือผ้าขนหนูก็ได้ค่ะนะคะอาจจะใช้รองอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ
อ๋อ ป้องกันเบาะเลอะอ๋อ
ใช่ค่ะเป็นไปได้ฉะนั้น
ได้ค่ะ
อ่ะฉะนั้นอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้
ประมาณนี้นะ ขั้นตอนต่อไปยังไงคะอาจารย์
ค่ะอันดับแรกก่อนเราก็ต้องถอดเสื้อผ้าน้องออกมาก่อนนะคะ
อ่าค่ะ
วิธีการก็อาจจะถอดเสื้อนะคะถอดกางเกงแต่ว่าอาจจะเหลือส่วนที่เป็นผ้าอ้อมเอาไว้ได้ค่ะเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะคือถ้าในระหว่างที่เรานวดไปเนี่ยน้องก็อาจจะรู้สึกผ่อนคลายเนาะพอผ่อนคลายปุ๊บนะคะเขาก็อาจจะฉี่ออกมาได้ปัสสาวะออกมาได้นะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ อ่า ชอบมากเลยนะคะ วันนี้น้องที่เป็นนางแบบให้กับเราชื่อน้องข้าวตู
<laughs> อ่ามีชื่อค่ะ
มีชื่อด้วยนะ
<laughs> มีชื่อมีชื่อค่ะ
แล้วคือถ้าคุณผู้ชมรู้สึกอาจอาจจะไม่รู้สึกแล้วกัน เพราะแอมเป็นคนสัมผัส
ค่ะ ค่ะ
ผิวน้องเหมือนเด็กเลย
อ่าคล้ายใช่ไหมคะคล้าย่ใช่ค่ะถ้าเริ่มต้นก่อนเนี่ยเรามักจะแนะนำว่าใช้บริเวณส่วนปลายก่อนก็คือจะแนะนำว่าจะเป็นเท้าหรือขาก่อน
ใช อ๋อ ไล่มาจากตรงนี้ของน้องก่อน
ใช่ไล่ไล่จากขาไปก่อนนะคะจะดีที่สุดนะคะถ้าแรกเลยนะคะก็คือบริเวณฝ่าเท้าค่ะจะเป็นลักษณะของการเดินนิ้วต่อกันค่ะก็คือใช้นิ้วโป้งของเรานะคะวางนะคะต่อกันค่ะระหว่างสอง
อืม ค่ะ อืม
สองนิ้วโป้งนะคะต่อนิ้วขึ้นไปจากส้นจนถึงส่วนปลายพอถึงส่วนปลายปุ๊บเราก็จะถึงนิ้วใช่ไหมคะก็จะเป็นลักษณะของการคลึง
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
นะคะไล่ไปอ่ะโอเคอีกส่วนหนึ่งนะคะมาที่ขาที่ขาทำยังไงนะคะเป็นลักษณะของการลูบนะคะขึ้นมาอย่างนี้ค่ะลูบออกนะคะการลูบออกหมายถึงอะไรคือการที่เลือดออกมาเลี้ยงส่วนปลาย
ค่ะ อ๋อ
เลือดแดงนะคะเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะอ่าโอเคฉะนั้น
ไล่ไล่ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แสดงว่าด้านซ้ายสมมุติถ้าอ่าคุณพ่อแม่ทำซ้ายแล้วก็สลับมาทำขวาเหมือนกัน
ค่ะ ขวาเหมือนกันค่ะ อีกท่าหนึ่งของขายังมีท่าต่อเนื่องนิดนึงค่ะเป็นลักษณะของการเดินหน้าถอยหลังนะคะแต่จุดที่ระวังคือจุดที่มันเป็นข้อนะคะเพราะว่าเนื่องจาก
ค่ะ อืม อ่ะ
ข้อข้อต่อต่างๆของเด็กเนี่ยมันจะยังหลวมๆอยู่ฉะนั้นจังหวะที่ผ่านข้อเนี่ยก็ทำมือหลวมๆไว้นิดนึงค่ะไม่ไม่กระชากให้รุนแรงเกินไปนะคะเป็นลักษณะของการเดินนะเดินมือต่อกันจนถึงข้อเท้าจากโคนขาจนถึงข้อเท้า
ข้อต่อ อืม อืม ค่ะ
นะคะเมื่อกี้เราเดินหน้าถอยหลังแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เลือดแดงมาเลี้ยงส่วนปลายละคราวนี้เราก็ต้องเอาเลือดดำกลับด้วยแปลว่าอะไรนะคะเราอาจจะใช้เทคนิคของการลูบเข้า
อือฮึค่ะ อ๋อ อ๋อลูกเข้า
นะคะอ่าลูบเข้าสลับกันค่ะระหว่างมือเรานะคะ
อืม
ขาสองข้างทำเหมือนกันเลยนะคะจากขาปุ๊บไปที่ไหนต่อนะคะเราจะไปที่หน้าท้องค่ะ
ค่ะ อ๋อ ไปที่หน้าท้อง
ใช่ซึ่งการนวดหน้าท้องเนี่ยช่วยในแง่ของการดูดซึมนะคะทำให้เด็กเนี่ยมีการดูดซึมของอาหารได้ดีขึ้น
อืม ระบบย่อยอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะระบบย่อยการดูดซึมของเด็กเนี่ยจะดีขึ้นนะคะวิธีการนะคะก็คือนะคะเราจะใช้เทคนิคของการวางมือค่ะเป็นท่าที่ชื่อว่ารหัสวิทน้ำหรือกังหันลมก็ได้นะคะ
อืม รหัสเวียดนาม
ใช่ค่ะ อ่ะปึ๊บไล่ลงมาค่ะ สลับกันระหว่างมือสองมือ
อ๋อ
อ่าวางที่ใต้ชายโครงแล้วก็ลูบมาจนถึงหัวหน่าวนะคะ
รูดลงมา
เหนือหัวหน่าวนิดนึงค่ะ
อืม
ไม่ เบาจนเกินไปแล้วก็ไม่หนักจนกระทั่งแบบโกยจนท้องของลูก
อืม แฟบไปเลย
ยุบไปเลยไม่ขนาดนั้นนะคะอ่าอันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
ท่าถัดไปนะคะ ชื่อว่าท่าเขาเรียก I love you
I love you โอ้ชื่ออาจารย์ชื่อท่าอาจารย์ในแต่ละท่าน่ารักจังเลย
อ่า ก็คือลูบจากใต้ชายโครงนะคะ
ค่ะ
อ่าลงมาถึงเหนือหัวหน่าวเป็นรูปตัว
อือหือ
I นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ปึ๊บนะคะ เสร็จแล้ว L ทำยังไง L ก็คือ จากด้านขวานะคะของเด็กนะคะ มาที่ด้านซ้ายเป็นเป็น L หัวกลับค่ะ
อ่าอ่า
เสร็จแล้ว U ทำยังไง คือจะเป็นตัว U จริงๆ U คว่ำนะคะ ก็คืออย่างนี้ก็ได้
อ่าไม่ได้อยู่หงายอีกนะ
U คว่ำค่ะใช่หรือจะทำอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ
อยู่ความ
ใช้สะดือเป็นจุดศูนย์กลางแล้วเราก็วน อย่างนี้ก็ได้ แต่ทุกท่ามันจะเป็นลักษณะของเขาเรียกตามเข็มนาฬิกา
อืม ค่ะ
นะคะ มันคือการทำ
ไม่ทวน
ไม่ทวนค่ะ มันคือการทำงานของลำไส้ข้างใน มันจะมีการเคลื่อนไหวแบบนี้
อ
นะคะ ฉะนั้นเราก็จะนวดตามการเคลื่อนไหวของ
ืม แล้วไส้
ลำไส้ค่ะก่อนเมื่อกี้เราลืมบอกไปว่าจะนวดตอนไหน
อืม
อ่าจริงๆแล้วเวลาที่นวดเนี่ย โดยเฉพาะการนวดหน้าท้องเนี่ย ถ้าเรานวดหลังทานนมทันที
ค่ะ
ไม่ได้
อ๋ออ๋อไม่ได้
<laughs> เพราะว่าเด็กก็จะอ้วกถูกไหมคะ อาจจะอาเจียนกันเกิดขึ้นได้ใช่ค่ะ
อือฮึ จะแหวะได้ อ๋อ
ประมาณนั้น ฉะนั้นท่าต่อไปนะคะหน้าหน้าท้องเสร็จก็จะไปที่หน้าอกนะคะ
ค่ะ อ่าขึ้นไปข้างบนแล้ว
หน้า ใช่ค่ะ หน้าอกเป็นลักษณะยังไงก็คือเราจะเหมือนถ้าอาจจะวาดเป็นรูปหัวใจก็ได้ หรือบางคนก็เรียกว่าท่าเปิดหนังสือนะคะ ก็คือเป็นลักษณะวางที่หน้าอกเด็กแล้วก็ ลูบออกมาตามแนวตามแนวซี่โครงแล้วก็วาดเป็นรูปหัวใจ
จ้าเอ๋ อ๋อ
นึกออกไหมคะปึ๊บอ่าปึ๊บอย่างนี้ค่ะ
วาดกันไป จ้าเอ๋
อ่าหน้าอกช่วยอะไรในแง่ของการ หายใจค่ะ ขยายปอด
อืม
ท่าแขนจะคล้ายๆกับท่าขา
ค่ะ อืม
เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าท่าเริ่มต้นอาจจะมีเขาเรียกท่ารถเมล์จอดป้ายคือยังไงนะคะ
โอ้ยากกว่าจำท่าก็น่าจะเป็นชื่อท่านี่แหละค่ะอาจารย์
ค่ะ ลักษณะของเราก็คือจับที่ ข้อมือน้องนะคะ เพื่อยกแขนขึ้นนะคะ แขนข้างข้างที่เราต้องการจะกดนะคะ ก็คือกดไปที่ต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ค่ะ เป็นลักษณะของการกดแล้วนับในใจค่ะ
อืม
หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คลายออก
อ
นะคะ อันืนี้คือท่าเริ่มต้นของแขน
ม
ส่วนท่าอื่นของแขนท้ายกับท่าเท้าเมื่อกี้เลย
อ๋อก็คือไล่ไล่ไปเหมือนกัน
นะคะ ไล่ไปเลยค่ะจากฝ่ามือนะคะ นิ้วนะคะ หลังมือนะคะแล้วเป็นลักษณะของการลูบออก
ขึ้นไป อืมแล้วก็ลูบเข้าอืม
เดินหน้าถอยหลังนะคะ แล้วก็ลูบเข้านะคะ คือเลือดแดงเลี้ยงร่างกาย เลือดดำก็ต้องกลับชายนะคะ
กระดำกลับ
เป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะคะ
ทำเหมือนกันอืมค่ะอาจารย์
อ่าข้างบนคือยังไงก็คือจะไปที่บริเวณนะคะ หน้าผากก่อนนะคะอันดับแรก
อ๋อหน้าผากก่อน
วิธีการนะคะ จะเป็นลักษณะของนิ้วโป้งนะคะ วางที่นะคะ บริเวณหน้าผากกึ่งกลางเลยนะคะ แล้วก็ใช้ลักษณะของการแยกนิ้วค่ะปึ๊บนะคะ
อืม อืม
มาที่ขมับค่ะ พอถึงขมับปุ๊บ
รู้สึกผ่อนคลาย
คลึงนิดนึงค่ะอ่าอีกท่าหนึ่งคือเขาเรียกผ่อนคลายบริเวณหัวคิ้วคือยังไงนะคะเป็นลักษณะของนิ้วโป้งเรานี่แหละค่ะวางบริเวณหัวคิ้วนะคะแล้วก็แยกออกแยกนิ้วออกปุ๊บ นะคะไปตามลักษณะของคิ้วเลยค่ะจากหัวคิ้วสู่หางคิ้วอีกท่าหนึ่งช่วยทั้งในเรื่องของต่อมใต้น้ำตา
ค่ะ
รวมไปถึงโพรงไซนัสนะคะทำให้
อ๋อบริเวณจมูก
ใช่ค่ะทำให้การระบายของเสมหะหรืออะไรก็ตามที่มันมีไปข้างอยู่ก็ทำให้มันโล่งขึ้นนะคะ นวดหัวตาค่ะปึ๊บคลึงนิดหนึ่งแล้วก็ลากมาตามลักษณะของจมูก
อืม
นะคะ
อันนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าใกล้
ตามสันจมูก อาจจะลงน้ำหนักใช่ค่ะก็ลงน้ำหนักพอประมาณครึ่งแล้วก็ลากมาตามสันจมูกพอถึงปีกจมูกปุ๊บก็อาจจะเป็นลักษณะปึ๊บมาอย่างนี้นิดนึงค่ะ
อืม
นะคะอีกท่าหนึ่งเขาเรียกว่าท่ายิ้มแฉ่งนะคะ
ยิ้มแฉ่ง
ก็น่าจะไปที่ปากถูกไหมคะท่าโอเค
ค่ะใช่
ปากเป็นลักษณะยังไงนะคะเหมือนคล้ายๆเดิมเลยนะคะคือใช้นิ้วโป้งของเรานะคะวางบริเวณริมเหนือริมฝีปากล่างนะคะ
ค่ะ
จากนะคะแยกนิ้วค่ะปุ๊บตามลักษณะปากของเด็ก
อ่า
นะคะอันนี้ข้างบนก่อนนะคะก็นับไปค่ะแต่ละท่าทำประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง
สี่ถึงห้าครั้งปากก็หนึ่ง
ใช่
อย่างเงี้ยสองใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอีกอันนึงก็คือบริเวณใบหูคือลักษณะเป็นลงน้ำหนักเล็กน้อยนะคะใช้นิ้วโป้งของเราลูบมาปุ๊บนะคะแล้วนิ้ว
อืม
อ่ะวาดมาที่คางใช่ค่ะเหมือนเป็นตัววีอีกท่าหนึ่งคือบริเวณศีรษะแต่บริเวณศีรษะนี่อาจจะต้องระวังนะคะเพราะว่ามันจะมีตำแหน่งที่เรียกว่ากระหม่อม
ลงมาถึงบริเวณคางอ๋อ อืม อ่าค่ะ
นะคะซึ่งในเด็กเนี่ยจะยังไม่ปิดโดยเฉพาะในเด็กที่อายุนะคะถ้ากระหม่อมหน้าเนี่ยจะปิดประมาณสักขวบครึ่ง
อืม อืม
ด้านหลังจะปิดเร็วกว่านะคะเดือนครึ่งฉะนั้นด้านหน้านี่อาจจะต้องระวังเพิ่มความระมัดระวังเกิดขึ้นนะคะวิธีการเหมือนที่คาดผมค่ะ ใช้ใช้ฝ่ามือของเรานะคะ
อืม ค่อยๆลูบลงมา
ลูบมา ใช่ค่ะประมาณนี้นะคะ สี่ถึงห้าครั้งเหมือนกัน
อื
นะคะประมาณนั้น
ม
ก็เรานวดด้านหน้าแล้ว
อ๋อ ต้องพลิก
ก็ต้องมีข้างหลังใช่ค่ะ
อ๋อ นี่มันแบบการนวดแผนโบราณแบบเด็กทารกเลยนะเนี่ย
<laughs> อ่ะ วิธีการนวดหลังทำยังไงนะคะเป็นลักษณะของการ ใช้ฝ่ามือของเราเป็นลักษณะของการลูบนะคะเดินหน้าถอยหลังเฉียงเฉียงตามแนวของกล้ามเนื้อ
อื
นะคะ
ม
อ่า
อาจารย์สิริพรค่ะ หลายคนคุณพ่อคุณแม่อาจจะดูที่เราสาธิตวิธีการนวดทารก
ค่ะ
เริ่มนวดได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ถามว่าจะพร้อมนวดได้ทุกท่าตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าที่เมื่อกี้อาจารย์สาธิตไปเนี่ยเริ่มได้สักเท่าไหร่ก็คือเมื่อลูกกลับไปที่บ้านแล้วเริ่มปรับตัวได้ดีพร้อมนวดก็สามารถนวดได้ตั้งแต่ศีรษะจนกระทั่งถึงปลายเท้าได้
อืม หวังว่า อี พี นี้ที่อำพามาเยี่ยมเยียนนะคะ ออกนอกสถานที่ก็คงได้รับความรู้กันไป เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะ จะส่งอาจารย์สิริพรนะคะ ไปคุยกับพี่ดาวกันต่อในสตู วันนี้ขอขอบคุณอาจารย์สิริพรมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอเรียนต่อเพิ่มเติมได้ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะ
แต่อาจารย์จะไปแล้ว
โอ้โห เรียกว่าดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวหลานสาวคนหน้าของดาวเดี๋ยวเราจะไปนวดทารกด้วยตัวเองเลย
ค่ะ
<laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่เขาจะยอมหรือเปล่านะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องเรียนรู้กันมาอย่างดี เรามาพูดคุยถึงเรื่องการพัฒนาการของเด็กทารกกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
มีข้อห้ามอะไรไหมคะ ที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ควรไม่ควรทำเลยกับการที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการที่แย่ลง
อืม
หรือว่ามีพัฒนาการที่ช้าลง
พัฒนาที่ช้าลงใช่ไหมคะ
อืมอืม
ข้อห้าม เอ่อ สำหรับการกระตุ้นดีกว่าค่ะการกระตุ้นของพ่อแม่ที่แบบ
ค่ะ
พ่อแม่อาจบางคนอาจจะคิดว่าการอุ้มเด็กเยอะๆแล้วทำให้เด็กติดมือ
อืม
อ่ามี
อ่าเราจะมีความเชื่ออันนี้อยู่ได้ยินอยู่
อ่าใช่ค่ะ อ่า ฉะนั้นจริงๆแล้วการโอบอุ้มทารกเนี่ยสำคัญ การโอบกอดเนี่ยสำคัญ
อ่า
ดังนั้นพ่อแม่ที่มีความเชื่อเหล่านี้อาจจะต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่ว่า
โห
อ๋อ จริงๆแล้วการสัมผัสเป็นสิ่งที่ทารกต้องการ
อืม
เพราะเขาเขาต้องการความเชื่อมั่นจากตัวคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ เพราะว่าเขาจะรู้สึกเหมือนแบบรู้สึกปลอดภัย
ใช่อบอุ่นใช่ค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นพ่อแม่บางคนอาจจะเชื่อสิ่งนี้ก็เห็นลูกร้องก็อาจจะไม่ไปโอบกอดไม่ไปโอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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  อ่า
ฉะนั้นอาจจะต้อง อ่า มีการโอบกอดที่มากขึ้น
อุ๊ยอันนี้เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราอะเคยได้ยินตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพูดแล้วว่าอย่าไปอุ้มเยอะอุ้มเดี๋ยวติดมือเดี๋ยวนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนแล้วนะคะเพราะว่าอันเนี้ยสามารถกระตุ้นพัฒนาการของเด็กทารกได้จริงด้วยรวมถึงเรื่องของอาหารบ้างดีกว่าค่ะมีอาหารอะไรที่อาจารย์แนะนำไหมคะว่าอันเนี้ยเหมาะกับการที่จะช่วยพัฒนาการเด็กทารกตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ทานได้ใช่ ค่ะ อืม แน่นอนค่ะ อาหารที่ดีที่สุดของวัยทารกคือนมแม่ค่ะ
นมแม
ใช่ค่ะ น่มแม่คือดีที่สุดเลย เพราะว่านมแม่เนี่ยมีสารอาหารที่ครบถ้วน
ค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วย
อืม อืม
ฉะนั้นเขาบอกว่าการให้นมแม่เนี่ยก็เหมือนกับการได้รับวัคซีน
อ่า
อ่าฉะนั้นได้ภูมิคุ้มกัน ซึ่งเป็นจุดที่ต่างจากนมผสม นมนมผสมเนี่ยเราเห็นจากโฆษณาใช่ไหม
ค่ะ
เราอาจจะเห็นว่า เอ้ย
เขาใส่นู่นใส่นี่ไปเหมือนจะเยอะมากเลยนะคะอาจารย์
ใส่นี่อ่า ใช่ค่ะทำให้เด็กฉลาดอะไรเงี้ยแต่ในนมแม่มีสิ่งนั้นเหมือนกัน
อ้อ
แต่สิ่งที่ต่างก็คือภูมิคุ้มกันในนมแม่ที่มี
อ้อ อ๋อ
อ่า ฉะนั้น เด็กที่กินนมแม่เนี่ยโอกาสที่จะ อ่า กระตุ้นทำให้เกิดการแพ้น้อยกว่าแน่นอน หรือไม่มีเลย
อ๋อ
อ่ะ เราจะได้ยินว่า
ค่ะ
เออ เด็กปัจจุบันนี้มีอาการแพ้มากขึ้นแพ้ปด
อืมอืมภูมิแพ้ต่างๆค่ะ
ใช่ ฉะนั้นสิ่งนี้ถ้าเด็กได้กินนมแม่ปุ๊บ โอกาสเกิดภูมิแพ้ก็น้อยลง
ถ้างั้นดาวถามอีกนิดนึงค่ะมีกำหนดเวลาไหมคะว่าควรจะกินนมแม่ถึงอายุเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ มีคำแนะนำค่ะ จากองค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำไว้เลยค่ะ
ค่ะ
นมแม่เนี่ยอย่างเดียวเลยนะคะ
อืม
หก เดือน
หกเดือน
เดือนใช่ค่ะ แต่ว่า
โอ้
เราลาคลอดอ่าถ้าถ้าเป็นราชการก็ลาคลอดได้สามเดือนแต่ว่าอ่าแม่ปัจจุบันที่เห็นความสำคัญในเรื่องของนมแม่เนี่ยเขาก็จะมีการบีบเก็บน้ำนมค่ะ
ได้สามใช่ อ่าแล้วก็เหมือนแช่ฟรีซไว้อ่าเราเคยเห็นน้องสาวทำอยู่
ใช่ ฉะนั้นถึงแม้ว่าจะไปทำงาน
อ่า
อ่าลูกก็ยังได้รับนมแม่อยู่
อื
อันนี้สำคัญมากๆเลย
ม ก็คืออ่ะถ้าสมมติว่าคำแนะนำคือหกเดือน
ใช่ค่ะ แต่
มากกว่านั้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เลี้ยงได้ยาวนานจนถึงสองปีค่ะ
อืม กินนมแม่ได้ถึงสองขวบได้เลยค่ะแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งประเด็น
ค่ะ
คืออ่ะในยุคสมัยนี้อาจจะมีเรื่องของการทำศัลยกรรมจนเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณผู้หญิงคุณแม่ที่อาจจะทำศัลยกรรมหน้าอกมา
ค่ะ ค่ะ
วิธีการในการให้นมแม่มีผลกับการให้นมในแบบปกติไหมคะ
อ๋อจริงๆถามว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยให้นมแม่ได้ไหมให้นมแม่ได้
อืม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 
นะคะไม่ไม่อาจจะมีผลอยู่บ้างแต่ว่าถามว่าให้ได้ไหมให้ได้
อืม
นะคะแต่แม่ตัวแม่เองแหละอาจจะกลัวปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยนะคะก็อาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่แม่ก็อาจจะไม่อยากที่จะให้นมลูก
อืม อ่าแต่ว่าก็ต้องย้ำกันอีกทีนะคะว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามคือก็ยังให้ได้
นะคะ ก็อาจจะ ยังให้ได้ใช่
และที่สำคัญก็คือนมแม่ก็คืออาหารที่ดีที่สุดสำหรับทารกด้วยอืม
ดีที่สุดค่ะ โลกถูกต้องค่ะ ฉะนั้นก็คืออาหารนะคะมีผลต่อการเจริญเติบโต
ค่ะ
พัฒนาการนะคะจะมีผลได้ยังไงก็ในแง่ของประสาทสัมผัสทั้งห้าที่เราพูดกันไป
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยวให้อาจารย์ให้คำแนะนำกับคุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้ดีกว่ายุคห้าจี
ค่ะ
ที่แบบว่าเทคโนโลยีเยอะมากทุกคนวุ่นวายหาเงินก็ต้องหาเลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงอาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงทำยังไงถึงจะทำให้ทารกมีพัฒนาการที่ดีได้
อืมเมื่อกี้ก็เน้นย้ำอีกทีแล้วกันว่า
ค่ะ
พัฒนาการที่จะดีขึ้น โดยการที่พ่อแม่นะคะเลี้ยงดูอบรมเลี้ยงดู
ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะมีเวลาให้กับลูก
อืม ค่ะ
นะคะมีเวลาที่จะโอบกอดเขามีเวลาที่จะสัมผัสเขา
อืม
นะคะและหนึ่งเทคนิคที่ฝากเอาไว้เมื่อกี้ก็คือในแง่ของการนวดก็เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะอยู่กับลูกเรานะคะมีกิจกรรมทำร่วมกันได้มากขึ้น
อื
นะคะ
มวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะขออนุญาตลาไปก่อนทั้งอาจารย์แล้วก็ดาวเลยนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Rama Variety ได้นะคะทางช่อง True Vision สี่สิบสอง แล้วก็ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ดาวกับอาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ